สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งกับช่อง YouTube ป๊อกบ้านปูน Official นะครับ คลิปนี้เรายังอยู่กันที่ย่านห้วยขวางหรือว่าประชาสงเคราะห์นะครับ จะเป็นการนำเสนอรีวิวรถเกี่ยวกับเส้นสายของ2จังหวะนะครับแน่นอนว่าถ้าพูดถึง2จังหวะนะครับหลายๆคนคิดถึง คาวาซากินะครับแน่นอนครับคาวาซากิก็จะมี รถในตำนานหลายรุ่นนะครับแต่ว่า โครงสร้างเครื่องยนต์ก็คล้ายๆกันก็จะเป็น KR Victor ZX รวมไปถึง R1 แล้วก็สุดท้ายคือ serpico นะครับวันนี้นะเพื่อนๆครับเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับรถ Kawasaki serpico ซึ่งผมเห็นรถคันนี้แล้วผมร้องเลยว่าแม่เจ้าทำไมมันช่าง อลังการหรือว่ามันจะดูวิบวับอะไรได้ขนาดนี้นะครับเป็นรถที่อยากนำเสนอให้กับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนนะได้รับชมเลยว่าในการจัดวางอะไหล่ รวมไปถึงการจัดสภาพรถนะครับการสร้างงานสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นขาคลิปเปอร์แผ่นรองจานนะครับการจัดวางตำแหน่งของอะไหล่ต่างๆมันจะ วางได้แบบไหนและหน้าตาพอวางออกมาแล้วอ่ะมันใช้ได้งานได้จริงไหมรูปร่างหน้าตาโดยรวมของรถพอใส่อะไหล่ตรงนั้นตรงนี้แล้วเข้าไปแล้วอ่ะมันรกหรือเปล่าหรือว่ามันดูอวกาศหรือว่าดูแบบ Transformer มันเยอะไปไหมอะไรไปไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่คันนี้ครับบอกตรงนี้เลยว่าเป็นอะไรที่พอดีพอเหมาะนะครับอะไหล่ค่อนข้างจะสุดนะครับแล้วก็การจัดวางค่อนข้างจะเนี้ยบทุกจุดนะครับงานสร้างเอ่ยงานชุดสี หรือว่างาน โครงสร้างเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชมครับไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวรอชมนะฮะก่อนอื่นก่อนจะชมเนี่ยฝากกด Subscribe กับป๊อกบ้านปูนด้วยแล้วกันนะตอนนี้ยอดกด sub 20,000 กว่าแล้ว ทำช่องมาประมาณเดือนกว่าๆสำหรับผู้ติดตาม 20,000 กว่าสำหรับผมเนี่ยถือว่าแม่งโอเคมากๆนะขอบคุณจริงๆที่หลายๆคนเข้ามากด Subscribe ให้นะครับผมจะนำเสนอรถแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อตอบแทนแฟนๆที่กด Subscribe ให้กับผมหลายๆคอมเมนต์เข้ามาผมติดตามที่ตลอด FC ครับมาแล้วครับคนนู้นคนนี้ถือว่าทุกคอมเมนต์เนี่ยนะครับผมอ่านหมดเลยนะครับรู้จักกันใน YouTube เนี่ยแหละหลายๆคน add เฟซกันมาใน Facebook ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ฝากไปถึง Facebook ด้วยนะครับหลายๆคน add เพื่อนผมไม่ได้หรือว่า add แล้วผมยังไม่รับต้องฝากติดตามด้วยแล้วกันตอนนี้เพื่อนเต็มนะครับ add เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับพยายามที่จะ refresh หรือว่าลบคนที่ไม่มีตัวตนออกไปบ้างแล้วแล้วมันก็ยังเต็มอยู่ดีนะครับกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ Facebook ป๊อกบ้านปูนนะครับรวมไปถึงการ Subscribe นะครับสำหรับช่อง YouTube Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่าว่า รถคันนี้ serpico แม่งสุดยังไงผมโม้หรือเปล่าหรือว่าผมอะไรยังไงไปดูด้วยกันพร้อมๆกันเลยครับตามมาครับ เนื่องด้วยเราถ่ายกันกลางคืนนะฮะ สว่างอยู่แล้วใช่ไหมโอเคไม่ต้องไฟส่องนะโอเคถ้างั้นไม่ต้องไฟส่องเก็บไฟนะฮะ มาดูกันที่โดยรวมของรถคันนี้นะท่านผู้ชมครับเป็นคาวาซากิ serpico นะฮะ ดูเลยฮะ เป็นไงฮะ ดูรอบๆเลยฮะ ผมเห็นครั้งแรกผมบอกเลยว่าแม่งว้าวมากนะฮะ สภาพนี้คือ touring จริงๆครับท่านผู้ชมครับเป็นสภาพรถหนักนะฮะแล้วก็ชุดสีครบนะฮะ แล้วก็อะไหล่โดยรวมเนี่ยแค่มอง part แรกเนี่ยก็รู้สึกประทับใจแล้วรถคันนี้มันน่าขี่มากๆมันน่าหลงไหล มันน่าแบบที่จะสัมผัสนะ แค่นั่งมองเรายังมีความสุขเลยฮะไม่ต้องขี่นะ แค่นั่งมองแค่ได้ครอบครองมันก็มีความสุขแล้วนะดูไปมันแบบมันมีเสน่ห์มากๆนะ serpico เอาละครับท่านผู้ชมครับการเสียเวลามากครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะฮะผมมาพูดกันเลยดีกว่านะฮะ รถคันนี้ครับเริ่มต้นกันที่ โครงสร้างตัวถังก่อนเลยนะ ชุดสีทั้งคันนะครับฟังให้ดีฮะชุดสีทุกชิ้นทั้งคันเนี่ย ของแท้มือหนึ่งเบิกศูนย์นะครับ แท้มือหนึ่งเบิกศูนย์รถมัน20กว่าปีแล้วนะฮะเก็บไว้ได้ยังไงฮะท่านผู้ชม สีเดิมบางๆฮะ เนี่ยเคาะไปบางๆถ้าสีทำสังเกตมันจะเงาและหนากว่านี้อันนี้บางแห้งๆเงาใสๆแบบธรรมชาติ นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าตระกูลคาวาซากิเนี่ยโดยเฉพาะพวก serpico KR Victor เนี่ยชุดสีเนี่ยก็คือชุดสีมาแบบนี้แล้วมีลายมาเลยนะฮะมีติ๊กเกอร์มาเลยนะ ไม่เหมือน Honda เหมือนพวกเวฟหรือพวกอะไรนะไอ้พวกนั้นคือชุดสีแยกติ๊กเกอร์แยก นะแต่คาวาเขาแปะมาให้แบบนี้เลยนะฮะ แบบนี้เลยนะมาทั้งอย่างนี้เลย นะครับ เฉพาะชุดสีคันนี้ผม ไปคร่าวๆเบิกมือหนึ่งนะรวมทั้งชิวไฟหน้าไฟท้ายก็ต้องมี 5-6 หมื่นบาทนะครับ สภาพนี้เขาเรียกว่าลาย SS เล็กนะครับและสีนี้เป็นสีที่ตลาดชอบนะฮะสีม่วงนะครับม่วงน้ำเงินขาว นะครับลาย SS เล็กทั้งคันชุดสีเบิกมือหนึ่งแท้แท้ทั้งคันนะทุกชิ้นแล้วจะเป็นไฟหน้านะครับชิวหน้านะครับไฟท้ายบังโคลนนะครับทุกชิ้นนะบังโคลนหน้าบังโคลนหลังชุดสีต่างๆนะครับกระโปรงกระเป๋า ครบชุดทั้งเซ็ตเนี่ยผมตีให้ 60,000 บาท นะครับ แล้วมาดูกันที่หน้าปัดไมค์ฮะ เห็นไหมฮะ ไมค์นะฮะ เบิกมือหนึ่งนะครับดูสภาพนะฮะ มือหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมครับกิฟเลยนะฮะ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเบิกมือหนึ่งมานะครับ แผงคอครับแฮนด์เป็นของเดิมศูนย์และจัดการทำสีณทวนนะฮะณทวนเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะสังเกตความเกล็ดของมันนะวิบวับวิบวับนะฮะเกล็ดของแฮนด์เดิมนะฮะ ถามว่าทำไมไม่ใส่แฮนด์แต่งอะพี่แฮนด์เดิมผมบอกตรงนี้เลยว่ามันขี่ง่าย นะครับแฮนด์เดิมค่อนข้างจะขี่ง่ายลักษณะการขี่รถทริปเนี่ยเขาขี่ค่อนข้างไกลนะฮะ และการใช้แฮนด์เดิมน่ะถ้านั่งขี่เนี่ยมันสบายกับเจ้าของรถมากๆนะครับนั่งแล้วมันไม่เมื่อยนะฮะ แล้วดูงานกลึงนะครับ น็อตแผงคอ นะครับ แล้วก็น็อตปิดโช้คนะฮะ พวกนี้นะครับคืองานสร้างงานกลึงสแตนเลสขึ้นมานะครับ ต่อไปมาดูที่อะไหล่ด้านบนครับ มาดูกันที่ประกับ คันนี้ครับเลือกใช้ของประกับ Honda CR เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่ามันบิดทนรอบได้ดีมากนะครับประกับ CR เข้า 6,000 กว่าบาท นะครับปั๊มบนครับ ที่สุดของปั๊มบนครับ Brembo Racing Valentino Rossi หมุดทองนะฮะ นะครับ Rossi หมุดทองนะครับประกอบด้วยฝาแอนไลออน นะฮะ ฝาแอนไลออนนะครับ Rossi หมุดทอง นะครับตัวนี้เนี่ยรวมฝาเนี่ยก็ต้องมี 50,000 กว่าบาท นะฮะเบิกมือหนึ่งนะครับเจ้าของเบิกอย่างเดียวนะฮะ มือหนึ่งเท่านั้นครับ 50,000 กว่าบาทรวมฝานะฮะ Rossi หมุดทองฮะดูฮะสภาพกิฟเลยนะ สภาพนางฟ้านะครับมันคือมือหนึ่งแล้วรถไม่ค่อยได้ขี่รถจอดนะฮะ มาต่อกันที่ช่วงล่างครับ ช่วงล่าง เริ่มกันที่ปั๊มเบรกครับคาลิเปอร์ล่างเป็น Brembo monoblock เขาเรียกว่าปั๊มกล้วยหอม นะฮะ ปั๊มกล้วยหอมท่านผู้ชมสังเกตไหมเนี่ยมันจะเหมือนพวกสี่ pot ซิ่งนะแต่ไม่ใช่ครับตรงนี้ไม่มีน็อตยึดนะฮะเป็น monoblock เขาเรียกว่ากล้วยหอม นะ ตัวนี้หลายหมื่นนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจราคาปัจจุบันนี้กี่ตังค์นะเป็นสลักทอง monoblock นะครับอาจจะยกค่าไว้ 50,000 บาท ให้ 50,000 พอ นะครับ 50,000 บาทนะครับขาคาลิปเปอร์งานเนียนๆแบบนี้ครับช่างดากำนันแมน นะครับงานแปลงทั้งหมด ทั้งคันนี้เป็นของช่างดากำนันแมนนะครับระบบสายเบรกครับ วาล์วปลดเป็นสตาร์บัสนะครับเบอร์3นะฮะวาล์วปลดสตาร์บัสเบอร์3หัวเอิญนะครับ45องศาแทงเข้าปั๊มนะฮะ นะฮะสังเกตดีๆนะครับวาล์วนี่ก็ตัวเกือบ 20,000 นะ 20,000 นะฮะไม่เกือบ 20,000 นะฮะจานครับท่านผู้ชมครับเป็นจาน RS 125 นะครับRS 125 290 มิลนะครับ น่าจะใช่ใช่290 มิลนะครับ RS 125 นะครับ Brembo ดิ้นได้ นะฮะดิ้นได้ หลายตังค์นะครับ จานนี้นะฮะและที่สำคัญเลยท่านผู้ชมครับล้อฮะ ล้อเนี่ยฮะ นี่คือหลายๆคนเรียกว่าล้อสมเด็จมั่งอะไรมั่งนะแต่ผมจะไม่เรียกว่าล้อสมเด็จผมเรียกว่าล้ออาร์กอนตัวต่อ นะครับเพราะว่าล้อก็คือล้อล้อไม่ใช่พระนะครับจะมาเป็นสมเด็จไม่ได้ นะฮะล้อคือล้อล้อไม่ใช่พระจะเป็นสมเด็จไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียกว่าอาร์กอนตัวต่อนะครับปีเก่านะฮะสังเกตดีๆปี89นะครับนี่นะฮะ ปี89นะครับ DOT สเปน2กษัตริย์นะฮะ2กษัตริย์ก็คือทองกับเงิน14017นะฮะ สภาพนี้นะถ้า17คู่18ตัวตอก2สีเนี่ย ราคากลางไม่มีนะฮะเพราะมันเลิกผลิตไปตั้งแต่ปี89นะปี89จนถึงปีนี้2020 31ปีครับ ล้อคู่นี้ 31 ปีผ่านมาแล้วนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยว่ามูลค่าเนี่ยมันอยู่ที่คนซื้อขาย นะฮะไม่มีราคากลางตายตัวแต่พอผมบอกไปเว่อร์ๆแพงๆก็หาว่าผมโม้มั่งอะไรมั่งมาบูลลี่กันว่าเอ้ยผมโม้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะสองกษัตริย์ตัวต่อปี 89 สภาพนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า 50,000 บาท ผมตั้งไว้ว่าไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาทเจ้าของไม่ขายแน่ๆนะครับ นะ 50,000 บาทเจ้าของไม่ขายแน่ๆนะครับนี่นะฮะตัวตอกนะครับ นี่คืออยากให้ดูครับแท้นะครับอาร์กอน 17 นะครับ140 36 ทีคือ <coughs> หมุดนะครับ36 รูนะครับปี 89 นะครับ 89 DOT สเปน นี่คือล้ออาร์กอนสเปนแท้นะครับ นะฮะอาร์กอนสเปนแท้ทรงหลังเต่า นะครับเขาเรียกว่าทรงหลังเต่า ที่สุดของล้อเลยครับ หายากมากสภาพนี้หายากมากท่านผู้ชมครับมาต่อกันที่ระบบเครื่องยนต์ครับ เสื้อฝาครับเป็นเบิกมือหนึ่งนะครับเสื้อฝา 1855 นะฮะน็อตหิ้วเครื่องงานสร้างขึ้นมาตรงนี้นะครับนะปลั๊กหัวเทียนแต่งนะครับแล้วก็ระบบรีดเป็น V-Force หมดแล้วนะครับคาบูใหญ่ นะครับเครื่องยนต์ทั้งหมดคันนี้ Modify โดยพี่อ๋อ77นะครับกับช่างนันพระราม 5 ช่วยกันทำนะครับ อ๋อ77กับนันพระราม 5นะครับ ฝาแข้งเป็น 4ZX เดิมนะครับเบิกใหม่นะครับสตาร์ทเดิมชุบโครเมียมนะฮะระบายอากาศตรงแข้งโดย งานสร้างครับหัวเอิญเบอร์ 4นะครับ นะฮะ หัวเอิญเบอร์ 4ครับ ที่สำคัญครับผู้ชมครับหนึ่งไฮไลท์เลยฮะตัวนี้ครับแวบมาเลยฮะ นี่คือกันสะบัดแมกนีเซียม นะครับแกนดำตัวยาว นะฮะ กันสะบัดแมกนีเซียมแกนดำตัวยาวนะครับนิ่งๆไว้ครับตากล้องถ่ายถือนิ่งๆไว้โอเคนิ่งๆไว้นะครับ นี่คือที่สุดของกันสะบัดที่ ในคนแต่งรถเนี่ยแต่งกันนะฮะมันคือวัสดุแมกนีเซียมและที่สำคัญตรงนี้มันแกนดำ ตัวยาวราคาตอนซื้อมา 240,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ 240,000 บาทกับแกนดำตัวยาวแมกนีเซียม แต่มันมีตัวแพงกว่านี้อีกนะจะเป็นปีเก่ากว่านี้นะครับแต่ว่านี่ก็โคตรแพงแล้วนะครับ 240,000 บาทตัวเดียวนะฮะท่านผู้ชมงานแปลงโดยช่างดากำลังแมนนะครับ แปลงขายึดนะครับ สีโครงครับท่านผู้ชมครับสีโครงทั้งหมดเนี่ยณทวนเท่านั้นนะฮะณทวนเท่านั้นนะครับสีโครงนะครับ ดูความเงาของมันฮะ ความเป็นเกล็ดความฉ่ำของมันนะฮะดูฮะ ไม่มีฝุ่นไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นฮะรายละเอียดนะฮะ ระบบเกียร์ครับพักเท้าเป็นพักเท้าเดิมนะเกียร์เดิม ถามว่าทำไมไม่ใส่เกียร์โยงพี่ป๊อกคือเจ้าของรถน่ะเน้นใช้งานนะครับเน้นใช้งานในการขับขี่เวลาขี่เกียร์เดิมและแฮนด์เดิมเนี่ยเวลาถ้านั่งขี่ไกลๆแล้วมันสบายกว่ากันเยอะ นะครับสบายในการนั่งขี่น้ำหนักขาทิ้งตัวลงมาตรงนี้สบายมากนะครับเจ้าของเนี่ยเลยใช้เกียร์เดิมแต่ขาเกียร์ครับ ขาคันเบรก มันจะเป็นของดูคาติครับสายฟ้านะครับ ราคาผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทแต่รู้ว่าแพง นะครับขาเบรกสายฟ้าของดูคาตินะครับเป็นของรถดูคาติเอามาแปลงใส่ KR serpico คันนี้นะครับ ระบบท่อครับท่อเป็นไทเทเนียมนะฮะทั้งใบคอปั๊มท้ายปั๊มนะครับสำนักแดงบางทราย นะฮะไทเทเนียมทั้งใบครับปลายเป็นคาร์บอนนะฮะ ปลายคาร์บอนไทเทเนียมนะครับงานสร้างยึดขายึดท่อนะครับ เป็นไทเทเนียม full option นะครับ มาต่อกันที่ ช่วงล่างช่วงหลังนะครับ ปั๊มหลังครับเป็น Brembo Racing เขาเรียกว่าโดเรมอน นะโดเรมอนนะฮะตัวนี้ ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยทะลุไปถึงแสนนะฮะ ตัวละแสนนะครับโดเรมอนนะครับ การตัดขาคาลิปเปอร์ครับท่านผู้ชมสังเกตดีๆครับขออนุญาตนั่ง นะ ขาคาลิปเปอร์นะฮะ โดยช่างดาการันแมน นะฮะโคตรแพงแต่ว่าดูงานโคตรละเอียดโคตรสวย นะฮะสังเกตกันช้ำครับเพื่อนๆเห็นไหมขาคาลิปเปอร์ตัวนี้ตัดขึ้นมาหลบกันช้ำเห็นไหมฮะเพื่อให้ตัวกันช้ำเนี่ยลอดเข้าไป เห็นไหมฮะ นะครับให้ลอดเข้าไปกันช้ำเห็นไหมฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยสร้างขึ้นมาครับเพื่อให้ตำแหน่งของปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะสายเบรกที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจากกระทุ้งหลังเนี่ยเดี๋ยวให้ดูกระทุ้งหลังด้วยนะ นี่นะฮะการวางนะฮะขายึดตรงนี้ค้ำตรงกลางนะฮะ สุดยอดมากนะครับ นะฮะ ใส่ดีกว่า นะออกเลย นะครับ นะฮะเพื่อนๆดูนะฮะวาล์วซาบัสนะครับระบบสายเอิญนะครับวาล์วปลดเร็วนะครับการตั้งขานะครับตรงนี้นะฮะสวยงามมาก นะฮะ มาต่อกันที่ปั๊มกระทุงครับอยากให้เห็นด้านในจริงๆท่านผู้ชม เขาเรียกกล่องไม้ขีดนะฮะ ปั๊มกระทุงกล่องไม้ขีดนะครับตัวนี้นะฮะ ราคาก็ 30,000 กว่าบาทนะครับกระทุ้งทองนะฮะ กล่องไม้ขีด ตัวนี้เป็นโดเรมอนนะครับราคาแสนกว่าบาทจาน จะเป็น Brembo GP 3รูขนาด190มิลนะฮะ190มิลลิเมตรนะครับ งานสร้างแผ่นรองจานนะครับโดยช่างดาการันแมนนะครับน็อตแกนล้องานมือนะครับช่างดาการันแมนนะครับ ทั้งคันครับอย่างที่บอกครับช่างดาการันแมนสวิงอาร์มกับกันช้ำสังเกตไหมว่ามันจะมีเกล็ดของนัทวนนะฮะนี่คือของนัทวนทั้งคันนะฮะ สวยงามมากครับเพื่อนๆฮะ อาจจะมืดๆหน่อยนะฮะนี่นะฮะดูฮะ ความสะอาดนะครับดูฮะ จัดสภาพโดยแบงค์เหลิมนะฮะ สุดยอดมาก จริงๆแล้วอยากจะถ่ายให้เห็นโช้คนะฮะแต่ว่ามันค่อนข้างจะมองไม่เห็นนะฮะ เห็นแวบๆก็ยังดีนะฮะโช้คเป็น Öhlins sub tank นะฮะเห็นไหม นะฮะ Öhlins หูบน sub tank นะครับ ราคาก็10,000 กว่าบาท นะฮะ จาน GP นะครับ190 มิล Brembo นะฮะ ล้อครับเป็นขอบ18ตามสไตล์ touring เลยนะฮะ นะครับ ล้อนะฮะอาร์กอนสเปนนะฮะ18นะครับ 1.40 นะฮะปี89นะครับปีตรงนะฮะหน้าหลังเท่ากันนะฮะ ปี89นะครับตัวตรงนะฮะปีตรงกันเลยนะคู่นี้2กษัตริย์นะครับ สภาพนี้กิ๊บๆเลยนะฮะ ยางหลังเป็น Battlax นะครับ Bridgestone Battlax ครับ250นะฮะ ประมาณนี้เลย ท่อแดงบางสายฮะดูใต้ท้องครับไม่มีฝุ่นเลยนะฮะ สะอาดทุกจุดจริงๆฮะดูฮะรายละเอียดของรถนะครับท่านผู้ชมครับ สุดมากฮะสุดจัดประหลัดบอกของจริงฮะ นอกจากอะไรสุดแล้วนะฮะความลงตัวของรถเนี่ยค่อนข้างจะสุดยอดจริงๆนะฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายครับ นะฮะมีอะไรเพิ่มเติมนะไฟท้ายเบิกแท้นะครับไฟลงไฟเลี้ยวแท้หมดนะฮะ ฝั่งซ้ายก็ไม่มีอะไรมากครับนะฮะก็จะเป็นพวกงานน็อตนะฮะงานเก็บสภาพรถงานสีนะฮะ คันเกียร์นะครับขาตรงขาตั้งเดิมแท้เบิกนะครับ อะไหล่ทุกชิ้นเบิกนะฮะสเตอร์เป็นอลลอยนะฮะงานแกนล้อช่างดากันแมนนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่นำเสนอครับ ดุมครับท่านผู้ชมครับจะไม่พูดถึงไม่ได้ครับสำหรับดุมรถคันนี้เป็นของ RS 125 นะครับดุม RS 125 เป็นวัสดุแมกนีเซียมนะฮะ วัสดุแมกนีเซียมนะฮะสุดยอดแห่งดุมแล้วนะฮะที่ใส่รถของคาวานะครับต้องดุมแมกนีเซียม รถหนักนะครับรถทิปรถหนักนะฮะเฉพาะดุมก็ต้องมี 40,000 บาทนะครับ ไม่รวมอย่างอื่นนะดุมอย่างเดียวหน้าหลังนะฮะ และใหม่ขนาดนี้ท่านผู้ชมครับโอ้โห นะเจ้าของรถค่อนข้างละเอียดมากดูฮะ ดุม RS นะครับ 40,000 ครับเฉพาะดุม ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะฮะ 40,000 บาทนะเฉพาะดุมนะฮะน็อตต่างๆทั้งคันครับเก็บรายละเอียดหมดดูให้ดีครับ นะฮะ สุดยอดมาก ชุดสีก็เบิกแท้ทั้งคันนะครับโอ้โหแม่เจ้า มาดูมือคลัตช์ครับ โอ้โหตัวนี้ มือคลัตช์เป็นโคเคนนะฮะ ตัวเทพนะฮะมือคลัตช์โคเคนนะครับเบิกนะฮะสภาพมือหนึ่งก็คือเบิกมาเลยหมุดทองนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็10,000 กว่าบาทนะครับถ้าเบิกนะฮะ10,000 กว่าบาท สวิตช์ไฟฮันนี่เวล นะฮะ สวิตช์ไฟฮันนี่เวล นะดูหน้าตาความหล่อของมันนะฮะ สวยงามมากนะฮะ นะครับ ดูฮะ นี่คือสภาพโดยรวมของรถคันนี้ครับ นะฮะจัดสภาพโดยแบงค์เหลิมนะฮะ เครื่องยนต์พี่อ๋อ77ช่างนันพระราม5นะครับ รวมๆแล้วคันนี้นะฮะ รายละเอียดทั้งเครื่องยนต์เฉพาะเครื่องเนี่ยผมบอกให้เลยว่าต้องมีเป็นแสน ฟังไม่ผิดนะครับเฉพาะเครื่องตีไปเลย100,000นะฮะการสะบัดคันนี้ 240,000นะครับเครื่องการสะบัดล่อไป 340,000แล้วนะครับ นะชุดสี 60,000 400,000แล้ว ปั๊มบนปั๊มล่างแสนกว่า 500,000 กว่าจานล้อท่ออีก100,000ปั๊มหลังโอ้โหเยอะ นะตีไม่ถูกเลยผมตีให้คร่าวๆต้องมี 7-8 แสนนะคันนี้นะครับ ดูสภาพมันนะ ใหม่ ไม่มีริ้วรอยนะครับ แม่เจ้าโคตรหล่อฮะผมบอกเลยว่าเป็น serpico อีกหนึ่งคันที่ น่าขี่นะครับได้แค่นั่งมองก็ไม่ก็มีความสุขแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ดูฮะไม่สุดจริงทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับ แล้วลองคิดสภาพกว่าจะจัดสภาพได้ขนาดนี้ครับใช้เวลาเท่าไหร่นะเฉพาะรอขาช่างดาก็เพลินแล้วนะฮะ <laughs> นะฮะ เฉพาะรอขาช่างดาก็เพลินแล้วนะครับดูฮะ และชุดสีแต่ละชิ้นเนี่ยนะควรจะเก็บได้ทั้งคันแบบนี้นะครับ เอาตรงนู้นมาที่หนึ่งเอากระเป๋าซ้ายที่หนึ่งถังอีกที่หนึ่งกว่าจะรวมกันเป็นคันได้นะบางโคนนะฮะ ดูเอาฮะ สุดยอดมากครับคันนี้นะฮะโดยรวมแล้วถือว่าเป็นรถ serpico รถทิป touring รถหนักขนาดแท้อะไหล่สุดนะครับแล้วก็สภาพสุดนะครับลงตัวจัดสภาพได้ลงตัวต้องชื่นชมแบงค์เหลิมนะที่ วางรถได้ดีมากตั้งรถขึ้นมาคันนี้นะครับเจ้าของรถคุณ Nut Speed เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเต็มที่กับรถมากๆนะครับล้ออาร์กอน เขามีเยอะมากนะฮะไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมล้อหาได้ใหม่ขนาดนี้ เขาคือหนึ่งในเจ้าพ่อล้ออาร์กอนที่เก็บไว้เยอะมากที่สุดหนึ่งคนในประเทศไทยนะครับ แต่ไม่ได้เยอะที่สุดนะผมหมายถึงว่าเป็นคนที่ชอบสะสมล้ออาร์กอนตัวตอกไว้ เยอะอีกหนึ่งคนนะครับ ไม่ใช่ว่าเยอะที่สุดนะเดี๋ยวไปตีความหมายกันผิด นะ <laughs> ครับ นะประมาณนี้เลยฮะสำหรับรถ คันนี้นะครับ ก็ปิดแฟลชยังไง <laughs> แสงเข้าตาปิดแฟลชให้หน่อยนะฮะ ปิดแฟลชเรียบร้อย ถือว่าเป็นรถ serpico รถทริปรถหนักที่น่าสนใจครับในคลิปนี้อยากนำเสนอให้กับเพื่อนๆดูเป็นแนวทางว่ารถเขาแต่งกันยังไงสภาพแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรปั๊มตัวนี้เรียกอะไรราคาประมาณเท่าไหร่แต่ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนต้องแต่งแบบนี้นะฮะเพราะว่า บางที อยากแต่งเหมือนกันแต่มันทำไม่ได้เพราะอะไรเงินไม่ถึงนะครับ นะฮะแต่ถ้าเงินท่านถึงเงินท่านพอเนี่ยกำลังทรัพย์พอก็โอเคแบบนี้ได้เลยนะเอาไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันแล้วกันนะครับบางคนอาจจะเงินไม่เยอะเท่านี้ก็เบาลงมาหน่อยก็ได้แต่ว่าอยากนำเสนอเพราะว่าคันนี้แม่งสุดจริงๆไม่นำเสนอแม่งนอนไม่หลับจริงๆนะเพื่อนๆนะก็ฝากติดตามด้วยในการสำหรับ serpico ของแบงค์เหลิม Nut Speed นะครับช่างเครื่องโดยพี่อ๋อ77นะครับแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งคันที่ โคตรวิ่งนะฮะเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวฟังเสียงก่อนดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆอยากแบบฟังทรงฟังเสียงเดี๋ยวกูสตาร์ทเองนะจะฟังเสียงใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้ นะ เอาเลยนะ สตาร์ทเลยนะ ไปรถกูหน่อยไม่ได้ เครื่องเย็นเครื่องเย็นเครื่องเย็น โอ้ เอาเรื่อง เครื่องเย็นนะฮะจอดไว้นานนะฮะ ต้องกอไว้หน่อย คือต้องบอกว่ามันมีเสน่ห์ครับสำหรับตระกูลคาวาสองจังหวะ เสียงของมันเวลาล็อกวาล์วเนี่ยนะฮะเสียงมันจะใหญ่และละเอียดนะฮะ โดยได้ท่อน้ำแดงบางทรายมาด้วยนะแล้วก็การทำเครื่องโดยพี่อ๋อ77นะฮะ แน่นมากครับ มาดูวัดรอบนะ ขึ้นหมดนะฮะวัดรอบนะ ไฟเลี้ยวก็ติดนะฮะ ดูฮะ แม่เจ้า เฟี้ยววะล่ะ สุดยอดมากครับ โอ้โหแม่ง เฟี้ยวจริงนะแต่ยังเบิ้ลดังไม่ได้เพราะว่าเกรงใจพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่แฟลตด้วยนะคือต้องบอกเลยว่าแม่งครบเครื่องมากวัดรอบก็ขึ้นไฟหน้าปงหน้าปัดขึ้นเหมือนรถออกศูนย์ใหม่ๆเลยนะครับไฟเลี้ยวขึ้นทุกอย่างดีหมดเสียงเครื่องน่าขี่มากครับระบบการล็อกวาล์วการทำเครื่องโดยพี่อ๋อนะครับ เสียงแม่งใสกิ่งมากมันคือเสน่ห์ของคาวาซากิจริงๆครับ ที่สุดจริงๆกับคันนี้ครับยอมรับเลยเอาไป10คะแนนเต็มนะสำหรับผมนะก็ฝากไว้ด้วยกันเพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางอย่าลืมกดติดตามนะครับป๊อกบ้านปูน Official แล้วก็ทาง Facebook ป๊อกบ้านปูนด้วยถ้า add เพื่อนไม่ได้ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ยอด sub ช่อง YouTube 20,000 กว่าแล้วนะครับก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวไม่ต้องรีบนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้คนที่เขาชอบผลงานของเราจริงๆค่อยก็มากด subscribe ติดตามเรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถ serpico ของ Nut Speed จัดสภาพโดยแบงค์เหลิม แต่ก็ไปก่อนครับเพื่อนๆครับอย่าลืมครับคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรนั้นฝากติดตาม subscribe กันด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย โคตรวิ่ง หล่อจัด